ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด subscribe แล้วก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้งครับวันนี้จะมาเล่น Zeus ครับไปวันนี้เกมเร็วสิบนาทีเหมือนเดิมครับแม่เริ่มแรกก็ต้องเดินไปหาโกหาทองก่อนนะแม่ชอบแย่งกันเหลือเกินไม่รู้ทำไมอะนะแม่ก็ไม่เข้าใจอะแต่เกมนี้นี่ดูจากตัวฮีโร่ฝั่งนั้นครับ แต่ดูก่อนจะไปดูฮีโร่ฝั่งนั้นดูฮีโร่ฝั่งเราสักนิดนึงครับว่ามันไม่มีแทงครับชอบเล่นกันเหลือเกินพวก Doom Spectre อะไรอย่างเงี้ยเออเออ Shaker น่าจะเป็น offlane นะแต่ก็แบบมันไม่มีใครแทงอย่างที่บอกนะครับเออเกมนี้นี่ top lane ครับ safe lane ฝั่งเราเนี่ยจะ Tiny ฝั่งเขาจะมาฝั่งเดียวใช่ไหมคือค่อนข้างโหดมากเลยนะขนาดผมลุม Spectre ยังลุมไม่ลงเลยยังลุม <laughs> โอ้ยลิ้นพันกัน แล้วก็ Spectre เนี่ยจะเป็นคนไทยด้วยเปิดไมค์คุยกันแล้วพอรู้เรื่องก็ยังโอเคอยู่ครับแต่เกมเนี่ยผมจะโดนหมายหัวพิเศษจาก Monkey แล้วก็เอ่อ Slark นะครับก็ไม่รู้ทำไมครับมันล่าผมเหลือเกินดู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  Monkey โดดมาโดดดูมันโดดมาดูมันโดดมา ดูมันโดดมาดูมันโดดมาดูมันหิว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 ตูมแล้วก็ตายครับอย่าหิวนะครับเล่นเกมนี้อย่าหิวครับเอ่อ Zeus ค่อนข้างมีเอ่อ skill พิเศษคือ ulti นะครับคอย thunder ลงมาใส่หัวศัตรูแล้วทุกคนแล้วเปิด map แล้วก็ดูวอร์ดด้วยครับแล้วก็ท่าแรกเนี่ยเอาไว้ตอดไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรมากเอาไว้ตอดท่าสองเอาไว้เปิดวาร์ดแล้วก็เปิด map ครับ ค่อนข้างจะเอามาตัดเลยตัวเนี้ยเออเอามาตัด พวก Monkey แล้วก็แบบยังไง Tiny ไม่ให้ warp ได้อย่างเงี้ยเปิด map เปิด map อะไรเงี้ยเนาะสลง Slark ก็จะพอเห็นอยู่ครับแต่เกมเนี้ยผมโดนหนักเลยโดนอีกแล้วคือแบบมันจ้องผมมากเลยพวกทั้ง Ignis มันชื่อ Ignis หรือเปล่าไม่ใช่ Ignis ไอตัวเนี้ยไอตัวดูดตัวดูดมันเรียกอะไรไอตัวดูดแล้วก็ Monkey แล้วก็ Slark เนี่ยค่อนข้างจะเล็งผมเป็นพิเศษแล้วมันจะตามแบบคือมันต้องให้ผมออกมาจริงๆไม่งั้นมันก็ไม่ออกมาเห็นไหมผมต้องปรับเดินไปไหนต้องเช็ค map ตลอดไม่งั้นตายแน่ๆตายแน่ๆเห็นไหมครับเดี๋ยวกาดตัดวานครับเล่นเล่น Zeus ต้องหัดเอ่อตัดวานนะครับเพราะ มันเป็นตัวเดียวที่เปิดวานให้เพื่อนๆเห็นได้ครับจะเป็นตัวที่ดีมาก ตัวนี้แรกๆค่อนข้างเล่นไม่ออกนะเกมเนี้ยมันเล่นยากมากเลยเพราะจะโดนไล่ตลอดครับผมต้องยืนอยู่นะ มุม มุมนู้นอะออกมาไม่ได้ออกมาปุ๊บตายออกมาปุ๊บตายคือแบบมันจ้องอะไรขนาดนั้นเออกูไม่ได้เก่งขนาดนั้นเปิดไฟครับดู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 เปิดไฟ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 แต่แพ้ไฟครับทั้งที่เรามาบ้านเขาแท้ๆลิงดูลิงครับดูลิงดูลิงไล่กูไอสัตว์มึงอย่าไล่กูเออ เล่นไม่ออกครับเกมนี้ไม่ใช่เล่นไม่ออกมันเล่นได้แต่คือแบบต้อง safe สุดๆเลยครับ safe สุดๆก็จะโดนไปหลายตัวอยู่เออ โดนหนักมากเออคุยคุยกับเพื่อน Spectre เฮ้ยเอาไงดีวะเพื่อนแต่ก็ยังตายตลอดครับวิ่งไปตายแจกอีกแล้ว โอ้โห เล่นยากบอกเลยว่าเล่นค่อนข้างเล่นยากครับนี่ดูดู Monkey มึงโกรธแค้นกูอะไรขนาดนี้เห็นหน้ากูไม่ได้เลยตายครับ ไม่รู้เครื่องอะไรผมมาจากไหนคือต้นเกมอ่ะผมไปป่วนไว้เยอะไงทั้งกด ulti พาทั้งเช็ค map ทั้งอะไรเงี้ยเออมันค่อนข้างไม่ชอบผมดูจังหวะนี้ให้ดีๆนะครับทุกคนเอา Roshan กันอยู่ครับแล้วแล้วมีคนครับดู Silencer ครับ Silencer วิ่งไปแทงครับ <laughs> Silencer วิ่งไปแทงครับ ไปแทงสี่ตัวเออทั้งที่ทุกคนเอา Roshan อยู่อ่ะมึงเป็น sup นะเว้ยเออผมเป็น sup หนึ่ง sup สองก็ Silencer ไงคือแบบมึงเป็น sup แล้วมึงก็มาด่าเพื่อนดูดูสักพักมันจะพิมพ์ด่าเพื่อนนะฮะพิมพ์ด่าเฮ้ยทำไมมึงไม่ช่วยทำไม what the fuck อะไรเงี้ยทำไมมึงไม่ช่วยวะทำไมแบบเออเนี่ยดูเออ Shaker อีกตัวครับมึงคิดว่ามึงเป็นใครครับวิ่งเข้าไปอย่างนี้ครับนี่ผมได้ตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีครับ นี่โกรธมากครับได้ Slark เพื่อนมันมาครับ Monkey แม่งตามหากูเปิดใจ warp ตูมครับคือเมื่อกี้จุดที่ warp เมื่อกี้คือแบบวัดใจเลยนะแต่ก็ลืมไปว่า Monkey มันมี skill โดดแล้วมันเห็นแบบ map สูงกว่า high ground สูงกว่าก็เลยแบบเอ้ยกูพลาดแล้วเออจะเล่นโหมดเซียนนี่แต่โดนเกียร์เองเนี่ยไม่น่าพลาดเลยเราก็เดินคุยกับเพื่อนครับเกมนี้ดีหน่อยที่ Spectre ค่อนข้างเล่น safe เอ่อเล่น safe save ตัวเองได้ดีมากแล้วก็แบบ creep ตัวเองฟาร์มตลอดเออผมไม่สนใจ Doom กับเอ่อ Earthshaker นะเพราะมันแบบมันแค่แค่ตัวทำจังหวะ Doom เนี่ยหลังๆคนเล่นเล่นเล่นกันบ่อยมากทั้งที่เป็น offlane แต่ไม่ออกของแท้งมันคือมันไม่มีคนแท้งอ่ะเข้าใจไหมเออดูดีแล้วครับอย่างที่บอกครับ Slark กับ Ignis ใช่ไหมมันเล็งผมมากเลยผมแทบจะไม่ได้เข้า fight เลยแต่ Spectre ค่อนข้างจะโหดแล้วตอนนี้อ่าตายตลอดครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันฮะอ่า Doom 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 เนี่ยมันจะโหดประมาณแบบกลางกลางเกมถึงท้ายเกมครับต้นเกมเนี่ยมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกูบอกมึงทำเหี้ยอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะหวังพึ่งเพื่อนตลอดเลยแต่ Earthshaker ค่อนข้างโอเคเหมือนกันฮะเออเนี่ยเริ่มเริ่มรวมตัวได้แล้วโอเคออนะออนะออนะจะจะพิมพ์คุยกับเพื่อนตลอดครับรวมดีกว่ารวมดีกว่ารวมดีกว่านี่เห็นไหมครับบอกให้ go bot ครับไปล่างไปล่างไปล่างยังไม่ดันครับยังไม่ดันยังไม่ดันยังไม่มีโอกาสได้ดันเท่าไหร่เกมนี้ค่อนข้างเล่นได้ดีเลย sup คืออย่าอย่าพวก sup อะครับอย่าไปดูที่การออกของครับให้ดูแบบดูที่การ support เพื่อนดูที่การ support lane จะดีกว่าครับ item เนี่ยออกอะไรก็ได้จริงๆนะสำหรับผมนะ item ออกอะไรก็ได้เออแต่เกมเนี่ยผมต้องออก blink มาเพราะมันจะเพราะมันจะล่อผมไงทั้งไอ้สามตัวบนมันจะล่อผมผมแบบคือกูต้องหนีอ่ะกูจะตายไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวกูต้องกูต้องหนีอ่ะก็อย่างที่บอกครับคือแบบมึงต้องเอาตัวคือแบบมึงต้องเงินน้อยแล้วมึงต้องพยายามไม่ตายครับเพื่อไม่ให้ฝั่งนั้นเกิดเพราะ carry ฝั่งนั้นมันจะมาฆ่า support คือหัวใจ support เลยสำหรับผมที่ผมเล่นนะเออคือแบบตายน้อยเงินน้อย แค่นั้นแหละครับ support ตายน้อยเงินน้อยเออแค่นี้มึงแล้วก็ support เพื่อนให้ดีที่สุดฮะของไม่ไปซีเรียสครับออกอะไรก็ได้คือเกมมันแบบพยายามให้ตัวเองรอดดูเชิงก็ดูเชิงก็ดูเชิงดูเชิงครับดูเชิงดูเชิงกันอีกแล้วยังไงต่อครับเปิด fight กันอีกแล้วครับเห็นไหมครับผมต้องยืนแบบห่างจากเพื่อนประมาณเกือบจอเออไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นตายจริงๆ creep ก็ไม่ค่อยได้ตีเขาหรอกครับไม่เป็นไรปล่อยเพื่อนไปเพื่อนเกิดไม่เป็นไร skill เรา support ได้ดีที่สุดครับบอกว่าตัวผมนี่ค่อนข้างจะหยิบมาเขาผมเลือกก่อนเลยนะเออแล้วเขาแบบเหมือนแบบผมเป็นตัวแก้ทางพวกเขาอ่ะฝั่งนู้นอ่ะมันเลยจะจ้องผมก่อนไงสังเกต Slark ให้ดีครับเกมเนี้ยคือมันจะไม่โผล่หัวออกมาเลยเว้ยถ้าผมไม่โผล่มาก่อนฝั่งเขาทีมนั้น Ignis ก็ไม่ค่อยเป็น step นะแล้วฝั่งเอ่อถ้ามันก็กลัวผมนี่ไงเวลา Ignis กด ulti แล้วผมกดท่าสองอ่ะมันมันจะเป็น mini stun แล้วมันทำให้หยุดดูดนะครับค่อนข้างจะกลัวผมมากตอนนี้กดเอ่อ smoke ไปแล้วครับตามหาครับตามหากด smoke ตามหาไปแล้วเจอครับทำไงทำไงทำไงทำอะไรไม่ได้ครับโอ้ยโอ้ยทำอะไรไม่ได้จริงๆครับเดินหนีก่อนครับ ulti Monkey เปิด ulti อืมต้องอย่าใจร้อนนะครับต้องอย่าใจร้อนเดินอ้อมไปครับเดินอ้อมไปเดินอ้อมไปเนี่ยเรายังไม่ตายโอ้ยดูมันอาฆาตขนาดไหนมันจ้องจะฆ่าผมอะมังกี้มึงอาฆาตมากเลยคือแบบมึงเห็นหน้ากูไม่ได้ กูมันมีประโยชน์ขนาดนั้นเลยเหรอมึงอยากจะฆ่าแต่กูคือแบบมึงจะเอามันจะเอาผมให้ได้เว้ยมันเดินตามหามันจะเอาผมให้ได้ แต่การที่กูเล่นเงี้ยกูเล่นผิดแล้วเว้ยเออมึงไม่ใช่เป็นตัว assassin อะไรขนาดนี้จะฆ่ากูได้นี่เรา support อย่างดีครับไม่ต้องห่วงครับขึ้น high ground แล้วขึ้น high ground แล้วผ่านมาห้านาทีครับหกนาทีแล้ว อืมเรายืนไกลๆเลยครับยืนไกลๆเลยยืนไกลๆเลยไม่งั้นตายแน่นอนครับมังกี้เปิด ulti ไม่ต้องวิ่งเข้าไปครับเดี๋ยวตายห่าครับ เห็นไหมครับทีมผมเล่นดีด้วยไม่ใจร้อนนะครับถ้าเล่นใจร้อนแบบนี้น่าจะแพ้ครับเพราะตัวสเปกเตอร์กับดูมเนี่ย มันค่อนข้างแบบเป็นการเกม late game ไงมันก็เล่นแบบใจร้อนไม่ได้อย่างเงี้ย ค่อนข้างเล่นดีครับเพื่อนคนนี้ค่อนข้างเล่นดีเลยนี่ คิดอะไรไม่ออกกด blink ออกมาก่อนแต่ก็เออกด warp หนีก่อนก็ถูกต้องครับเพราะ Slark อ้อมมาข้างหลังครับ แม่งจะจ้องอยากจะเล่นผมแม่งโกรธอะไรผมขนาดนั้นก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเลย นี่เห็นไหมครับเห็นไหมฮะ Slark อยู่หลังป่าเห็นไหมครับมันชอบครับมันชอบแต่มันฆ่าเพื่อนไม่ได้มันรู้แล้วเออ คุยคุยตลอดคุยตลอด เดี๋ยวเพื่อนซูดรีบไปจอยรีบไป join fight เร็ว ได้ค่าได้ค่าแน่นอนครับดี <laughs> ช็อตช็อตนี้นี่ทำให้ไทนี่โกรธผมมากเลยนะคือแบบมันแม่งมันโกรธผมมากอ่ะคือ blink มาแล้วก็กดผ่า Q อ่ะเออเนี่ยครับมันต้องเข้าออกรวดเร็วครับไม่งั้นก็ตายเองครับ เห็นไหมครับ blink มีประโยชน์นะครับสำหรับทุกสายเลย carry support อะไร blink มีประโยชน์มากครับนี่ Slark มาครับพาพา ulti พาพา <laughs> คือแบบเฮียอยู่เฉยแม่งโดดมาไงหัวเราะครับหัวเราะคือแบบแม่งหิวไง แบบหิวมาก คือแบบยังไงอ่ะคือมันอยากมันอยากจะฆ่าจัดอ่ะเออไม่คิดว่าผมมี blink เลยมั้งผม blink มา support เพื่อนเต็มที่ครับ blink นี่เป็นทีมที่ดีมากบอกเลยดีจัดเลยดีจะจัด แต่แรกก็จะออก scepter ครับอ่าว่าจะออก scepter ไม่แน่ใจว่าจะออกทันหรือเปล่านะเพราะมันค่อนข้างจะ ยังไงอ่ะ เออเกมมันค่อนข้างไวครับเกมนี้ ไวบ้าอะไรรอเล่นไปชั่วโมงครับตัดเหลือสิบนาทีนี่ถือสุดยอดแล้ว โอ้ก็ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ เราโอ้ยดูมังกี้ครับ ค่อนข้างเสียเปรียบบอกแล้วมังกี้เกมนี้ค่อนข้างเสียเปรียบ ฟอร์ดเอาดูด โอ้โหโอ้โหทำไงโอ้โห เปิดไฟเมื่อกี้ครับ ผมออกไปไม่ได้จริงๆนะคือ Slark มันจ้องจะกินหัวผมผมออกไปไม่ได้จริงงั้นตายแน่นอนครับทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคือแบบต้องยืนห่างๆอ่ะ ต้องทักเฮ้ย Slark มึงทำอย่างนี้มึงก็ไม่ถูกนะเพื่อนนะมึงจะตีแต่เรามึงก็ไม่ใช่นะเฮ้ย ทำอะไรไม่ได้ครับทำอะไรไม่ได้เออเราแต่เรา skill มันค่อนข้างได้เปรียบไงครับไกลด้วยเออไกลด้วยแรงด้วยนะนี่ของยังไม่มีเลยนะ ค่อนข้างจะโอเคครับทีมเอ่อ fight ฝั่งเราค่อนข้างจะเล่นเล่นโอเคใช้ได้เลยไซเลนซ่งไซเลนเซอร์อะไรทำจังหวะดีตลอดไซเลนเซอร์นี่ตอนไปเกมจะเป็น carry ด้วยอืมค่อนข้างแบบเป็นในเอ่อฮีโร่ที่แบบ เป็นแบบเหมือนไฮบริดที่เล่นได้หลายๆสายเงี้ยค่อนข้างโอเคครับ sup ตัวเดียวก็ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เข้าใจเหมือนกัน sup หนึ่ง sup สองสรุปกู sup คนเดียวหรือยังไง เดินทำเกมครับเดินทำเกมเห็นไหมครับยืนห่างยืนยืนห่างเพิ่มประมาณครึ่งครึ่งจอครับจอหนึ่งครึ่งจอไม่งั้นตายแน่นอนครับไม่กล้าแหลมไปปักหวาดด้วยครับไม่งั้นตาย ยังไงครับเดินจดจดจ้องจ้องครับออดอาวุธมากไม่ได้ครับ เข้าไปทำจังหวะแล้วทำไงครับผ่าไปหนึ่งทีช็อตผ่าผ่าช็อตช็อตผ่าผ่าช็อตช็อตแล้วก็เดินเข้า dark map ครับผ่าผ่าช็อตช็อตเดินเข้า dark map ตามสไตล์เราครับนี่ เปิดไฟได้สวยครับเพราะเพื่อนรู้ว่าพวกเรามี blink แล้วยังไงก็ต้อง blink ไปช่วยแน่นอนครับไม่ต้องห่วง อ่ะก่อนที่จะไปก่อนคลิปไปจบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวขึ้น high ground ปุ๊บนี่ก็ได้จบแล้วครับเพราะพวกเขาทำอะไรไม่ได้แล้วเกมทีมผมค่อนข้างเล่นดีจัด อย่างง่ายๆครับ Zeus จำไว้เลยครับออกมาออก blink พออยู่เลย blink อันเดียว แล้วก็คอยกด ulti ลัดเพื่อนครับ <laughs> ปกติถ้าเล่น Zeus เขาจะเล่นกันอย่างนี้นะเออแบบคอยกด ulti ลัดเพื่อนแล้วก็ออก blink แบบทำให้ตัวเองรอดไงแต่ผมแบบทำไม่ได้จริงๆผมไม่กล้าไม่อยากไปลัดมันไงจะโดนเพื่อนด่าเลยเขินเดี๋ยวเขินเนี่ยก็ยังตี fight ต่อข้างล่างครับว่าจะเอาต่อข้างล่างโอ้โหมังกี้คิงมันเปรี้ยวนะแต่มันรู้มันสู้ผมไม่ได้ไงเออมันรู้มึงสู้พวกกูไปไหนตายรูบิกตายนี่ตาย คือแบบถ้าผมเป็นมังกี้บอกคงจะเจ็บใจน่าดูไอ้สัตว์เอ้ยแม่งนี่แม่งเข้ามาดูดดูดได้ด้วยโอ้ตายครับโอ้โห เราเป็นเครื่องของเวอร์อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับเล่นเกมนี้ครับขอให้ทีมชนะครับกูตายร้อยตัวกูก็ยอมครับนี่เป็นยังไงมึงจะยังไงเพื่อนกูเพื่อนผมตอนนี้เกิดหมดแล้วสามหนึ่งสี่หนึ่งมึงก็เอาไม่ลงหรอกมึงเชื่อกูเถอะ ก็อีกครั้งนะครับ leave a like กดคอมเมนต์ไว้ให้ด้วย ถ้าการพากย์เป็นอะไรยังไงติดขัดตรงไหนก็บอกได้เลยครับ เอ่อน่าจะจบแล้วล่ะโอ้โหจังหวะสุดท้ายเมื่อกี้ เอ่อแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับยังไงชอบก็กดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจต้องทีมเอ็มแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับลิ้นพัน